เพิ่นก็อยากให้เอื้อยมีอาชีพเนาะเอื้อยเนาะ เลี้ยงแม่ไปนำ หดผัก ลำพังว่าตะกี้เอื้อยนี่ปลูกดอกดาวเรืองพี่น้องเนาะ โดย แต่ว่าน้ำนี่คือสิบ่เพียงพอเพิ่นว่าหั้นนะเอื้อย
โดย
เพราะว่าหน้าแล้งเนาะ เว้าง่ายๆซะ คือว่าอาจจะไดเจ้าเสียปุ๊บ เจ้าบ่มีหนองสระ แม่นบ่เอื้อย
โดย
มันก็จะบ่ทั่วบ่ถึงน้ำเจ้าหั้นนะ
โดย
คำว่าไดเฮาหรือว่าน้ำเฮาบ่เบิดนี่มันก็โอเคแม่นบ่ น้ำเจ้าเดี๋ยวนี้ค่ะ
โดย
แต่มื้อใดมื้อหนึ่งเบิดเด้เพิ่นว่าหั้นนะ
อ๋อ
แม่นบ่ ก็มาคิดเบิ่งก็แม่นของเพิ่นได้พิมพ์
แม่น เพราะว่าดินก็มันเป็นดินแห้ง
แม่น ดินแห้ง กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้ก็มาพี่แหละพี่น้องเอ้ย มาหาเอ้ยพิมพ์เนาะ ก็มากับพ่อน้องส้ม กับเพิ่นอยู่ทางหลัง เข้ากล้องบ่นี่ อายไปจักพี่น้อง
สบายดี
โดยสบายดี <laughs> มื้อนี้เพิ่นหยุดเนาะ ป้า มีเสียงเพลงเขาเจ้าสิขึ้นงานเฮือนใหม่บ่
เออ นั่นแหละ
กะเสียงรบกวนแน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป คันเจ้า เอาไปเอานมมาให้แม่แน่ ซื้อนมมาฝากแม่พิมพ์ เอ้า บ่แม่นพี่น้อง <laughs> แม่พร โอ้ ขายเข้าไปหาทางเพิ่นก่อนพุ่น ป้า แดดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปไสก็เลยชวนให้เพิ่นพามา ขับรถจักรก็โอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย แดดเนาะ โพด เตรียมลง ปลูกหลายกว่าเก่าไปจัก อันเป็นคุ้มเป็นคุ้มนี่เพิ่นปลูกหยังเด้เนาะ ปลูกดอกดาวเรืองบ่ หรือว่าต้นพริกบ่ นี่พี่น้อง <laughs> ไป เข้าไปหาทางแม่เพิ่นก่อน ฮ้อนแดด จะว่าเตรียมสิไปอันน่ะ ขายเลขแล้วบ่จักเนาะ สบายดีเด้อแม่เด้อ โดย ป้า ฮ้อนเนาะแม่เนาะ โอ้ พัดลมกระจอใช่เลยบ่แม่
ส่ำนี้ก็ยังบ่ได้เย็นเลย
โอ้ โดยเขาว่าห้องแบบนี้อัดเบิดแล้ว เปิดแอร์ โอ้ย เย็นแล้วเนาะแม่เนาะ <laughs> หังกะเย็นอยู่เนาะแม่เนาะ กะไค
ว่ามุงสังกะสีตอนนั้น
ตอนนั้นเนาะ โดย เอาลูกมีนมมาฝากแม่
ขอขอบใจ
โดย โดย ใช้เอ้ยพิมพ์จ้ะ
โดย จักเพิ่นไปขุดดินบ่ ไปทางหลังบ้าน
โดยกะซั่น ลูกไปหาเอ้ยพิมพ์กันเด้อ
โดย
โดย สบายดีแม่ ไปหาเอ้ยพิมพ์เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มามื้อนี้กะ เพิ่นคือยังสิบ่ทันได้ฮู้ดอกพี่น้องเอ้ย สิมาแจ้งข่าวดีเพิ่น <laughs> มาเมื่อนั้นตัวนี้ก็ยังเป็นกองพี่น้องเนาะ อยู่ทางเอื้อยเพิ่นกะปลูกหัวสีไข่หรือว่าตะไคร้หั้นน่ะเนาะ ภาษาไทยเนาะ โอ้ แต่ว่าน้ำเพิ่นนี่แหละ ย่านบ่เพียงพอพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังเอ้ย อ่ะ สบายดีอะ โดย ทางกอไผ่
โดย หลีกแก้วกอไผ่
ให้มันอันเป็นเนาะ
มันอันหักไปทางดินเพิ่น
โอ้ ยังเขาเจ้าว่าเนาะ อ่ะ หยิบไม้เอ่ยก่อนพี่น้องเอ้ย อย่าเว้ากันแว่ๆ เว้าหยังเด้ ว่าได้เนาะ <laughs> เย็นเนาะเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็แดดอยู่แต่ว่ามีลมหั้นนะ บ่ได้ไปขายเลขบ่มื้อ
ไป
แต่ว่าเออพิมพ์ไปขายเลขแล้วบ่วะ
ไป
พ้อกันเวลาบ่ายๆ ซ้ำ <laughs> เพิ่นกะเกียมไปขายเลขแล้ววะเนาะ
ไปหม่องบ่าย 2 บ่าย 3 แต่ว่าเลิกกะ 7 โมง
โดย กะมามื้อนี้กะสิมีข่าวดีแน่
อ๋อ
ฮู้บ่
ข่าวดี
ตื่นเต้นเลยจักหวาน
<laughs>
คือว่าทางพระอาจารย์เนาะ เพิ่นอยากให้เอื้อยพิมพ์ปลูกเห็ดเนาะ
อ๋อ โดย
อยากให้ปลูกเห็ด แล้วก็อิหยังก็เอื้อยว่าเฮือนแดดบ่
แม่น อันเฮือนทางหน้า ทางหน้าน่ะ ตอนตะเว็นขึ้นน่ะมันแดด แล้วบัดนี้ตะเว็นตกแล้วมันก็แดดสาดเข้าไป
ไปสายยางไปเบิ่งปะ แดดบ่อนใด คันว่าสิเฮ็ดโฮงเห็ดนี่กะ เฮ็ดใหญ่เติบบ่เนาะ หรือว่าแนวใดเนาะ
ก็แล้วแต่ปริมาณที่เฮาสิปลูก
โอ้
โดย
โดย คือบ่ได้เคยปลูกเนาะ เรื่องเห็ดนี่เนาะ
บ่ บ่เคยเลย บ่มีความรู้ทางด้านนี้เลย
โดย โดย
หากแต่ว่าเคยไปเบิ่งเขาเจ้าปลูกอยู่
โดย โดย มันเป็นแนวใดเอ่ย
ก็ลองไปถามเบิ่ง เขาเจ้าก็เว้าว่า อาทิตย์หนึ่งก็สิได้เก็บไปขาย
ปลูกอาทิตย์หนึ่งได้เลย
บ่ อันเฮาไปซื้ออันที่ว่ามันเป็น
ก้อนนะ
ก้อนเรียบร้อยแล้วนะ
โดย โดย
โดย นั่นแหละ
ก็คือเก็บได้เลยอาทิตย์หนึ่ง
บ่ เพิ่นว่าหม่องอัน 30 มื้อ แต่ว่าเห็ดนั่น พอ 30 มื้อแล้วเห็ดสิเริ่มออก และหลังออก ออกแล้วแหละ หลังจากนั้นแหละอาทิตย์หนึ่งก็สิออก แต่ละอาทิตย์ แต่ละอาทิตย์ เพิ่นว่าแนวนี้
แล้วก็สิได้เก็บซุมื้อบ่เพิ่นว่าแนวใด
อาทิตย์หนึ่งเก็บเทื่อหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเก็บเทื่อหนึ่ง
โดย
โอ้ บ่แม่นบ่ออกแต่ละมื้อบ่แม่นเนาะ
ตัวนี้ไปถามมื้อวานนี่ก็อัดวิดีโอไว้อยู่ แต่ว่าก็อยากลืม เดี๋ยวต้องไปเบิ่งใหม่ก่อน <laughs> โดย
คือทางพระอาจารย์เพิ่นก็อยากให้เอื้อยมีอาชีพเนาะเอื้อยเนาะ ລ້ຽງແມ່ໄປນຳ ຫົດຜັກ ລຳພັງວ່າ ແຕ່ກີ້ເອື້ອຍນີ້ປູກດອກດາວເຮືອງພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່ານ້ຳນີ້ຄືຊິບໍ່ພຽງພໍ ເພິ່ນວ່າຫັ້ນນະເອື້ອຍ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າໜ້າແລ້ງເນາະ ເວົ້າງ່າຍໆຊະ ຄືວ່າອາດຈະໄດ້ເຈົ້າເສຍປຶບ ເຈົ້າບໍ່ມີໜອງສະ ແມ່ນບໍ່ເອື້ອຍ?
ໂດຍ.
ມັນກໍຈະບໍ່ທົ່ວບໍ່ເຖິງນ້ຳເຈົ້າຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ຄຳວ່າໃດເຮົາ ຫຼືວ່ານ້ຳເຮົາບໍ່ເບິດນີ້ ມັນກໍໂອເຄແມ່ນບໍ່ ນ້ຳເຈົ້າດຽວນີ້ຫະ?
ໂດຍ.
ແຕ່ມື້ໃດມື້ໜຶ່ງເບິດເດ້ ເພິ່ນວ່ານະ.
ອໍ.
ແມ່ນບໍ່? ກໍມາຄິດເບິ່ງກໍແມ່ນຂອງເພິ່ນໄດ໋ພິມ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າດິນກໍມັນເປັນດິນແຫ້ງ.
ແມ່ນ ດິນແຫ້ງ ແລ້ວກໍຊຶມໄວນ້ຳເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນແຫຼະ.
ນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າ ເຮັດນີ້ ເຮົາຫົດເຊົ້າແລງບໍ່ ຫຼືແນວໃດ ໄປຖາມເພິ່ນຍັງ?
ສີ່ເວລາເພິ່ນວ່າ ອັນ ເພິ່ນເວົ້າວ່າຖ້າຊື້ເຫັດນຳເພິ່ນແລ້ວແຫຼະ ເພິ່ນຊິມາສອນ ເພິ່ນວ່າ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຊິມາສອນວິທີ ອັນເບິ່ງເຫັດນັ້ນແຫຼະ ດູແລຮັກສາເຫັດນະ ວ່າວິທີຫົດ ວິທີແນວນັ້ນແນວນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ. ໂດຍ. ແຕ່ວ່າຖ້າໃຫ້ທາງເອື້ອຍໄປຖາມຄ່າຊອກຄ່າຊ່າງເນາະ ວ່າຊິປຸກມື້ໃດ ເຮັດມື້ໃດ ຊື້ອຸປະກອນມາກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ນັ້ນແຫຼະເອື້ອຍເນາະ.
ແຕ່ຕອນທຳອິດກໍເອົາຕົ້ນກ້ວຍມາລົງ 50 ຕົ້ນ ແລ້ວບັດນີ້ກໍຕາຍຄືກັນ ຄືຊິແມ່ນແບບພະອາຈານເວົ້າແຫຼະ.
ໂດຍ. ມັນແດດເດ້ ດິນເຈົ້າມັນແຫ້ງເນາະເອື້ອຍ.
ອັນພໍດີຊ່ວງນັ້ນມັນເອົາຕົ້ນກ້ວຍມາລົງແລ້ວແຫຼະ ຖືກຊ່ວງອັນໄດ້ນ້ຳຕາຍ.
ມັນບໍ່ແນ່ເດ້ໂຕນີ້
ກໍເລີຍຕາຍໝົດເລີຍ.
ເອີ ເພິ່ນບໍ່ເອື້ອຍ.
ໂດຍ ແມ່ນແຫຼະ ເພາະວ່າກໍຖືວ່າເສຍແຮງງານ ແລ້ວກໍເສຍເວລາຊື່ໆ
ເສຍເງິນຊື້ມາອີກແມ່ນບໍ່?
ທັງຊື້ແດ່ ແລ້ວກໍທັງໄປຂໍ ໂອ້ ທັງໄປຂໍເຮືອນພີ່ເຮືອນນ້ອງ ເຮືອນໝູ່ເຮືອນຄູ່ຫຍັງນະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ແລ້ວກໍມາລົງຈົນເຕັມໝົດນີ້ 50 ຕົ້ນ. ບາດນີ້ລົງແລ້ວກໍຫົດ ແລ້ວກໍຄືຊິໄດ້ແລ້ວນະ ບາດນີ້ໄດ້ນ້ຳສະເໝີດ ນ້ຳນັ້ນຕາຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຕາຍແລ້ວບໍ່ໄດ້ຫົດ ນັ້ນປະມານ 2 ທິດ ຕົ້ນກ້ວຍກໍຕາຍໝົດເລີຍ.
ເພາະວ່າເຮົາຕ້ອງໃຊ້ນ້ຳ ເຮົາປູກພືດເນາະ.
ໂດຍ.
ພືດຫຼືຜັກຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກໍຄືວ່າຕ້ອງໃຊ້ນ້ຳ ຖ້າເຮົາມີສະນີ້ ເຮົາບໍ່ຢ້ານ ເພາະແຮງເຮົາມີເດ້ ເຮົາຕັກໄດ້ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າເວລາມັນເສຍຫຍັງຂຶ້ນມາຊີ້ແຫຼະ ນ້ຳເບິດມື້ໃດມື້ໜຶ່ງຫັ້ນເດ້ ເຮົາກໍຄວາມຫວັງເຮົາກໍເບິດເດ້ ລົງທຶນກໍເນາະ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ຄືທາງເພິ່ນກໍບຸກເບີກໃຫ້ຕອນນັ້ນເທົ່າໃດກໍເອື້ອຍ 2 ລ້ານປາຍເນາະ.
ໂດຍ.
2 ລ້ານປາຍກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ເວລາເຮົາໜ້າຝົນໜ້າຫຍັງພຸ້ນແຫຼະ ເຮົາຈັ່ງປູກອີກ.
ແຕ່ວ່ານີ້ກໍຫວ່ານໝາກເຜັດລົງແລ້ວ.
ໂອ້ ໝາກເຜັດບໍ່ ເປັນຂຸມເປັນຂຸມນະ?
ໂດຍ ໝາກເຜັດໝົດ ເພາະວ່າ
ອັນແລະນ້ອງວ່າແມ່ນຫຍັງເດ້ ເປັນຂຸມເປັນຂຸມວ່າ <laughs> ຫວ່ານເອົາບໍ່ ກ້າກ່ອນບໍ່?
ໂດຍ ແມ່ນແຫຼະ.
ໂອ້
ເພາະວ່າໄປ
ນັ້ນແຫຼະ ປູກໃກ້ໆນ້ຳຫັ້ນແຫຼະເອື້ອຍ ພໍຈະໄດ້ແບບ ແຕ່ວ່າຊາຍກະເຖິງຢູ່ເນາະ.
ເຖິງ ເພາະວ່າມ້ວນໄວ້ແຫຼະ ເພາະວ່າມັນແດດ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເພາະວ່າອັນເພິ່ນເວົ້າວ່າໝາກເຜັດນະ ໄປຖາມເບິ່ງຢູ່ຕະຫຼາດນະ ໂລໜຶ່ງ 70 ພັນ ເພິ່ນວ່າ. ກໍເລີຍວ່າ ເອົາໝາກເຜັດມາຫວ່ານ ຫວ່ານໃສ່ໝົດແລ້ວ.
ໜ້າຝົນນີ້ເປັນລາຄາຢູ່ໄດ໋ໝາກພິກເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍເປັນຊ່ວງລະເອື້ອຍ ແຕ່ວ່າໃຫ້ດີກໍເປັນໜ້າແລ້ງໄດ້ເນາະ ເປັນລາຄາເນາະ.
ໂດຍ.
ບັດເຮືອນນີ້ກໍຄືທາງໃດເອື້ອຍວ່າແດດ ຍ່າງມາກໍແດດໄປທົ່ວເລີຍ ໄດ້ເຮືອນເພິ່ນກໍໄດ້ເນາະ.
<laughs> ดินนี่งามถ้ายามฝนนี่เอ้ย
แม่น
เนาะเอามันแก้วว่ามาปลูกจักเล็กจักหน่อยเด้อ เนาะพอได้กินนะเอ้ย
โดย
นี่แหละมันแดดพี่น้องเลยเนาะ กันบ่นี่บ่
เพราะอันตื่นเช้ามาแล้วตะเวนสิขึ้นทางนี้เนาะแล้วก็
<laughs> คือว่าอันหยังก็มันแดดบ่ยามตะเวนขึ้น
แม่นเดินบางตั้งแต่8 โมงเนาะก็คือตะเวนสิขึ้นทางนี้แหละ มันก็สิสาดเข้าไปหมดเลยทางนี้
โดย บัดนี้ยามมื้อแลงบัดนี้ มาทางพุ่นอีกบัด
แม่นช่วงบ่ายไปแล้วก็สิตะเวนตกทางนั้นก็สิสาดมาทางนี้เลยก็คือรถก็ต้องย้ายไปย้ายมาเพิ่นนี่แหละ
อ้าวบัดยามคืนรถเอ้ยเก็บไว้ใส่เข้าในเฮือนบ่
เอาไปเขาในห้องน้ำ
โอ้ล็อกไว้บ่
โดย
โอ้คายุคันล็อกเนาะ <laughs> พอล็อกก็เป็นตาย้านได้พี่น้องเนาะหัวก็บ่ได้ดีได้นะ
โดย
แต่นางเพิ่นก็คันมีหัวน่ะก็คือสิดีเนาะ
แม่นแหละ อันนี้ก็ตัดไม้ไผ่มาเฮ็ดเองก็อันเฮ็ดแบบ
อันฟ้าทางนี้แล้วก็สิทางใดเอ่ยว่าทางนี้บ่ โอ้
เพราะว่าเฮากั้นตะเวนตกตะเวนมันก็สาดมาเลย
คันตกนี่แย่ฮอดแม่เพิ่นเลยแม่นบ่
โดยแม่นต้องปิดประตูไว้ตอนเช้าก็ต้องปิดประตูไว้ตลอด
โอ้
โดย
คือ เว้าง่ายๆก็รับเต็มๆแต่ละมื้อเนาะทั้งเช้าทั้งแลงพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าถ้าก็ขึ้นบ่ตัวนั้นก็บ่หรือว่าจังได
ก็ในใจก็อยากก่ออยู่ค่ะแต่ว่าอันเอาตัวนี้ก่อนก็ได้
เอาสองด้านนี้ก่อน
โดย
แล้วก็โฮงเฮ็ดเนาะ
โดย
เอาที่เฮามีอาชีพก่อน
แม่น
ได้ยินข่าวดีแนวนี้แล้วโอ้ยดีใจบ่ละ
ดีใจแหละเพราะว่าจังมีอาชีพ
เอายับมาดีใจก็จะตากแดด <laughs> พิมพ์ เพราะว่าบ่ได้เคยมีอาชีพได้เนาะเอ้ยเนาะเพราะว่ามีแต่นี่แหละไปขายเลขยามมื้อแลงกะ อันนี้ก็ปลูกผักกะยังบ่เห็นผลเนาะก็ใช้เวลาแน่หั้นนะคันว่าเฮ็ดเนี่ยคือเอ้ยว่าเนี่ยเนาะมันก็ เพิ่นแนะนำเฮาทุกอย่างเนาะ
เพิ่นก็สิมาสอนวิธีโฮดวิธีดูแลทุกอย่างแหละ จนเฮาเป็นแล้วแล้วเพิ่นจังสิบ่ได้มาเพิ่นว่าแนวนี้
โดยจนเฮาแบบคล่อง หดหลายก็เน่าหดหน่อยก็แห้งซี้แหละเนาะ
โดย
ก็สิประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่เคยปลูกเฮาก็ได้เนาะ เฮ็ดนางฟ้าพุ่นมันสิธรรมดาปลูกก็บัดเนาะ
โดย
ถ้ามีเวลานี่เขาจะมีหลายแบบเลยเนาะ ไปเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดหัวเชื้ออีหยังก็มีบ่เขาเจ้าสอนบ่
สอน
อ๋อ
แต่เพิ่นสิสอน สองแบบเนาะก็คือว่า ไป เริ่มต้นตั้งแต่เฮ็ดหัวเชื้อนำเพิ่นตั้งแต่การผลิตนะเพิ่นก็สิคิดอีกราคาหนึ่งเนาะ
โอ้
แต่ทีนี้เฮาก็เฮ็ดเอง
โดยโดยโดย
แต่ตัวนั้นก็คือบ่ต้องเฮ็ดหัวเชื้อก็คือไปหับเอานำเพิ่นมา
หับเป็นหัวมาเลย
หับเป็นมาเลย หับที่ว่าเพิ่น
รอแต่เก็บผลเนาะ
โดย
เอาแบบนี้แหละเวลาเฮาหน่อยเนาะ
โดย
คันตัวนั่นบัดคันมีไร่มีนาเฮามันต้องหนึ่งต้องหยังอีกหลายอย่างเนาะ
เพิ่นว่าถ้าเป็นตัวนั้นค่ะต้องคนต้องซอยอยู่ประมาณ3คน
เออเฮาต้องมีผู้ซอย
ต้องมีผู้ซอยเพราะว่าต้มใส่กระพุ้ยอีหยังนี่แหละ
แม่นแม่นแม่นก็เคยเห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่
โดย
ช่วงสิยากอยู่ดอกไอ้พิมพ์หลายขั้นตอนอยู่ดอกเนาะ
โดย
เอาแบบนี้ละเฮามาปลูกแล้วก็รอเก็บอย่างเดียว
โดย
บัดมันเบิดจักเดือนเพิ่นว่าเสื้อมัน
6 เดือน 6 เดือน
6 เดือนเนาะอันหัวหนึ่งหั่นนะมันจะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแม่นบ่
โดยแม่น
โดยนั่นแหละเนาะเนี่ยวิธีนี้จักว่าสิทำให้เอื้อย <laughs> ชีวิตเอื้อยดีขึ้นก็มีเนาะหากบ่ลองเฮาบ่ฮู้นะพี่
โดย
คันยังผักหญ้านี่ ช่วงนี้โอ้ยผักถืกเนาะ
โดย
คือแบบคันเฮาปลูกเองขายเองก็ได้คือกันเฮาก็เฮ็ดไปนำแม่นบ่
ตัวปลูกก็ยังสิปลูกต่อไป โดยการปลูก
เพราะว่าเฮ็ดนี่เฮาเฮ็ดเป็นเวลาเด้เนาะ
โดย
เรียกว่าฮดยามเช้ามื้อแลงเก็บสิบ่หรือใดๆเฮา
ตัวนี้ก็ยังบ่ฮู้ก็ให้เพิ่นมาสอนหยังก่อนเนาะ โดย
โดยโดยก็คันเฮ็ดก็ประมาณสิเอาประมาณเท่าใดเอ่ยลองเบิ่งก่อน
ทางพระอาจารย์เพิ่นหรือว่าคนอื่นๆแนะนำเพิ่นว่าเอาประมาณ500เพิ่นว่า
500ก้อน
โดย
500ก้อนก็ก้อนหนึ่งเท่าใดบาท
ก้อนหนึ่ง10,000 กีบ
500ก้อนก็5 ล้าน
โดย
ลองเบิ่งเนาะ
โดย
5 ล้านมันก็โอเคถือว่าหลายอยู่เด้เนาะ
โดยเพราะว่าทางอันเจ้าของเฮ็ดอันต้นทมิตนั่นถ้าว่าเอา
พี่เอ้ย
100 200นะเพิ่นว่าอันซำเอามาไว้กินซื่อๆเพิ่นละว่าเพิ่นละบ่แนะนำ
โดยโดย
โดย
คันว่าเฮ็ดเพื่อขายนะประมาณ500หรือพันเนาะ
โดย
พันนี่สิไหวบ่เฮาก็เบิ่งงบเฮาได้เนาะเอ้ย
โดย
เราก็ที่แน่ๆก็เอ้ยว่าสิเอาเท่าใดก่อน
เอา500ก้อน
500นี่
เจ้าของเพิ่นแนะนำ
โดยกินก็สิบ่เบิดดอกสองแม่ลูกนึงเนาะ
เพิ่นว่ามันจังได้ขายเพิ่นว่า
แม่นแม่นก็แม่นอยู่ดอกพิมพ์เว้ยเพราะว่าเฮาก็ติดป้ายไว้นำมีเฮ็ดนางฟ้าขายหน้าบ้านหยังสิเด้เนาะแม่ก็ได้อยู่นำแม่นำ
โดย
ปลูกผักไปนำมีแต่รายได้นะคันว่าคันมันสิเป็นตามเฮาเว้านี่
โดย
ถ้าว่าเพิ่นก็รับผิดชอบแม่นบ่ถ้าเฮ็ดบ่ออกเอ้ย
โดย
เออค่ะ มีหวังตุนเนาะ
โดย
ถ้ายังผักเฮาบ่ออกเนี่ยเฮาก็ต้องปลูกใหม่ <laughs> ก็ลงທຶນໃໝ່ອີກຄືເກົ່າ ແຕ່ນັ້ນເພິ່ນຮັບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມັນດີໂຕນີ້ແຫຼະເອື້ອຍພິມເນາະ.
ໂດຍ.
ວ່າເພິ່ນຮັບຜິດຊອບເດ້. ນັ້ນແຫຼະ ກໍມີແຕ່ວ່າເອື້ອຍຫາຊ່າງມາເນາະ ປະເທດແລ້ວກະຕົກລົງແລ້ວກະໂທຫານ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ເລື່ອງເງິນທອງເພິ່ນກະຊິສົ່ງມາທີຫຼັງເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມາແຈ້ງເອື້ອຍໄວ້ກ່ອນ. <laughs> ແຕ່ບໍ່ທັນບອກແມ່ຊ້ຳ ແວະຢູ່ອອກລະ ອັນ ແວະຫາລາວຢູ່ກິນ. ປູກເພີ່ມບໍ່ຫົວສີໄຄນະເອື້ອຍ?
ໂຕເກົ່ານັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ວ່າມີແຕ່ຫວ່ານໝາກເຜັດເພີ່ມ.
ຫວ່ານທາງໃດນະ?
ຫວ່ານໝົດເລີຍໂຕນະ. ຫວ່ານເຕັມໝົດລະ.
ປ້າ ມັນຂຶ້ນຊິບໍ່ຖີ່ບໍ່?
ກໍເຮົາຈັ່ງຄ່ອຍຂະຫຍາຍເອົາ.
ໂດຍ ໂດຍ ອັນບໍ່ມີຝຸ່ນເນາະ. ຄັນມີຂີ້ຝຸ່ນນີ້ງາມເລີຍພິມ. ອັນນີ້ປູກດອກດາວເຮືອງບໍ່ເອື້ອຍ?
ຫວ່ານດອກດາວເຮືອງ.
ຫວ່ານດອກດາວເຮືອງພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ຫວ່ານໄປຈັ່ງອອກນຳລະບໍ່? ແມ່ນບໍ່ພິມ? ຫຍ້າຕິ?
ຫຍ້າ
ຫຍ້ານີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຫາ <laughs> ຄືຊິອອກໄວແທ້ຫວ່າງ. ກອງດິນນັ້ນກໍຄ່ອຍຊະໄປແລ້ວເນາະ.
ຄ່ອຍສະໄປ.
ໂດຍ ໂດຍ. ເຮັດໄປມື້ເລັກມື້ໜ້ອຍເນາະ.
ມື້ນະກໍຕັດໄມ້ສັງໄພ ອັນເຮັດຮົ້ວເອງກະດີຂຶ້ນກວ່າເກົ່າຢູ່.
ເອີ ຮົ້ວບໍ່?
ເຮັດ ໂອ້ ສອດເຂົ້າສອດອອກ
ເປັນຂັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ. ໂອ້
ເພາະວ່າຄັນມີແຕ່ຕາໜ່າງນີ້ ງົວຄວາຍກະມາມັນກະບຸແຫຼະ.
ທັງແບ້ນຳ.
ແບ້ນຳບໍ່? ໂດຍ ໂດຍ ກັ້ນໄປກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ແທ້ຈິງແລ້ວຄັນມີເຫຼັກກະ ເຂົາເຈົ້າເຊື່ອມໃຫ້ຫັ້ນນະ ເຮົາຕູດໄປຕູດມາກໍໜ້າຈະດີຢູ່.
ແຕ່ວ່າກໍຍັງວ່າເນາະ ມັນແບບຄົນດຽວເຮັດເນາະ ມັນກໍໄດ້ແຕ່ສ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ຈັ່ງຊີ້ກ່ອນລະເອື້ອຍເອີຍ ເພາະວ່າເວລາຊິອອກກໍມີ ອັນນັ້ນບໍ່ ເກາະໄວ້ບໍ່? ດຶງເກາະໄວ້ບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີເລີຍ.
ໂດຍ.
ເອົ້າ ບໍ່ມີເຫຼັກເກາະບໍ່ຊະ?
ເຮັດບໍ່ເປັນ
ຕະປູເດ້.
<laughs> ເຮັດບໍ່ເປັນກໍເລີຍເຮັດໄດ້ແຕ່ສ່ຳນີ້.
ບໍ່ມີວ່າຕະປູໃນເຮືອນ?
ມີຢູ່ ແຕ່ວ່າຄ້ອນຕີຜາມັນຫັກແຫຼະ.
ເອົ້າ
ແຕ່ວ່າ
ຄັນຊັ້ນຊິໃຫ້ພໍ່ນ້ອງຊົມເພິ່ນຕີໃຫ້ຫວາ. ອໍ ເກາະໄວ້ ເຮົາຢ້ານແບ້ເຂົ້າມາແດ່ເນາະເອື້ອຍເນາະ. ດຽວອັດຊີ້ແຫຼະແຕ່ລະມື້.
ແມ່ນ ອັດ.
ນີ້ນະເອື້ອຍ ແບບເຮົາດຶງໄປຊິ ດຶງໄປແລ້ວຈະມີຕະປູຊີ້ນະ ເກາະປັບເກາະປັບຊີ້.
ອໍ
ເກາະຢູ່ບໍ່? ບໍ່ເຖິງບໍ່?
ບໍ່ເຖິງ. ນີ້ຈະເຮັດແບບນີ້ນະ
ເຮັດແບບນີ້ເອົາ.
ໂດຍ. ແລະອັນນີ້ເຮົາກໍຄ່ອຍແປງໃໝ່ ເຮົາກໍຄ່ອຍດຶງ.
ໂອ້ ມັນບໍ່ເຖິງເນາະເອື້ອຍ.
ໂດຍ ນັ້ນແຫຼະ.
ດຶງດີກໍຈັກວ່າເຖິງເອື້ອຍພິມ.
ບໍ່ເຖິງນະ ມັນໂຕນັ້ນມັນ
ໂອ້ ມັນຂາດເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ໂຕນັ້ນກໍພັບໄປບໍ່?
ແມ່ນ ໂຕນັ້ນກໍພັບມາ.
แต่ว่าเพื่อสิเปิดอีกเทื่อนึงก็ยากเติบอยู่ดอก เปิดแต่ละเทื่อเนาะ อย่ามันอดไปค่อยเป็นค่อยไปล่ะเอ้ย
นี่แหละ
ทางนี้ปลูกแต่หัวสิไข่บ่ซะเอ้ย
ปลูกหัวสิงไค
มีหยังแน่
ปลูกหัวสิงไคแลบเรียบไปเลย
โอ้
แต่ว่าตอนนั้นก็นี่แหละลงอันต้นกล้วยหมดแล้วบัดนี้แบ้ก็มากิน งัวก็มากิน แล้วก็ประสบกับไดน้ำเสีย แล้วก็เลยบ่ได้ขุด แล้วก็เลยตายหมดเลย
โดย
โดย
ประสบนั่นแล้วยังจะค่อยปลูกว่าเนาะ เฮาเบิ่งไดเฮาเนาะ ซื้อใหม่บ่เอ่ย
ซื้อใหม่
เออ แต่กี้เป็นไดเก่า
แต่กี้นะมันสิเป็นไดจุ่มเนาะ ไดจุ่มที่ว่าจุ่มลงเลย บัดนี้เฮาก็มาเปลี่ยนอันนี้ใหม่หมดทุกอย่าง
เปลี่ยนใหม่หมดเลย
เปลี่ยนใหม่หมดเลย
บัดนี้เขาเอิ้นไดอิหยังคืออยู่เทิงบัด
อันนี้เขาสิฮ้องไดตั้งนอก
โอ้ แต่จุ่มนี่คือจุ่มลงนี้เนาะเอ้ยเนาะ
แม่น ซื้ออันของจีนมา แต่ว่าจะเพิ่นรับประกัน 3 เดือน
เออ เท่าไรราคา
2,200
เออ แม่น ในเฮือนน้องก็ยังมีแต่ 1,000 กว่าบาท แต่ก็ใช้ได้โดนอยู่ได้ล่ะเอ้ย
โดย เพราะว่าตอนทำอิฐนี่คือเฮาใส่ไดจุ่มเนาะไดจุ่มลงไปโลดแหละ
โดย
ท่อน้ำอันนี้สิเป็นฟรีซาว
โอ้
ไอ้ส่วนประกอบของมันนี่นะ
โดย โดย
แล้วบัดนี้หลังจากนั้นแหละ มันเพเนาะ แล้วหาช่างขึ้น เอามาแปลงแล้วนะ หาช่างมาแปลงแล้ว แล้วเพิ่นเว้าว่ามันบ่ได้แล้ว แล้วก็เลยไปซื้อตัวนี้มาใหม่ แล้วก็เปลี่ยนอันนี้หมดทุกอย่างเลย
ท่อหยังเลยนะ
เป็นท่อที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเก่า ก็คือ P25 อยู่ลุ่มนี่ บัดนี้
โอ้
โดย นั่นแหละ
ฉาใหญ่แท้นี่ เดี๋ยวพิมพ์ แฮงได้เนาะ
โดย สมมุติว่าเฮาบ่ใส่อันสายส่ำนี้นะ มันแพ้ได้
โอ้ ให้เพิ่นออกฮอดส่ำนั่นก่อน
โดย
แล้วก็ต่อ ต่อ ต่อ หลุดไปเรื่อยๆ บ่บัด
โดย แต่ว่าอยากได้ใหญ่ส่ำกันก็ได้นะ
แสดงว่าแฮงอยู่น้ำเจ้านี่
แฮง แฮง เนาะ โดย
เออ โดย โดย นั่นแหละ แต่ว่าถ้ามันแน่นอนไปนี่ โอ้ ถือว่าโอเคได้พิมพ์เนาะ
โดย
โดย ทางบ้านไอ้พิมพ์ยังมีแถวบ้านน้องอุทัยนี่ บ่มีน้ำเลย มีแต่หินเนาะ ดีแล้วเอ้ย อันนี้ปลูกได้จักมื้อแล้วเอ้ย คือว่าเห็นขึ้นแล้ว
ปลูกได้เกือบสองแล้ว 2 อาทิตย์แล้ว
อันนี้เริ่มถอนแล้วเด้เนาะ
แม่น โดย
แต่ยามมันขึ้นมาแล้วหกแล้วบัด หกนำก็ตัดขายนำ โอ้ บ่เป็นหยังดอก
ก็สิ
โอ้ อันนั้นหลุมนั่นปลูกหยังก็
หมากเผ็ด
เออ
ปลูกหมากเผ็ดลง
เอาในมันเลยเนาะ
โดย
บัดมันแบบว่ามันออกหลายแล้วเฮาก็ขยาย
โดย ขุดตอนกลางคืน ตอนเช้า ตอน
มามื้อนั้นยังเป็นครูอยู่เนาะ
โดย ກໍຄ່ອຍເຮັດໄປເນາະ ແບບວ່າຄົນດຽວມັນກໍຍາກແດ່ແຫຼະ.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ເອົ້າ ຊິບໍ່ລົບກວນນະບັດນີ້ ເພາະວ່າທາງເອື້ອຍກໍຊິໄປຂາຍເລກ ທາງນ້ອງກໍຊິໄດ້ເມືອເນາະ.
ໂດຍ.
ແຈ້ງຂ່າວດີກັນໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ໂອ້ຍ ໄດ້ຍິນຂ່າວດີກໍດີໃຈແລ້ວ ເຮົາກໍໄອ້ພິມ ເຈົ້າຊິມີອາຊີບຫັ້ນນະ ແລ້ວກໍເບິ່ງແມ່ໄປນຳເນາະ ດີໃຈນຳເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs>
ເພາະວ່າຂາຍເລກກະອາທິດໜຶ່ງກະຂາຍສາມມື້ເນາະ.
ໂດຍ.
ວັນຈັນ ວັນພຸດ ວັນສຸກ.
ບັດລາຍໄດ້ເດ້ຊະ ສາມມື້?
ຂາຍໄດ້ອັນຫັກນັ້ນຫັກນີ້ແລ້ວກະ ບາງເທື່ອກະ 80,000 ບາງເທື່ອກະ 100,000 ກີບ ບາງເທື່ອກະ 50,000.
ສະຫຼຸບແລ້ວກະອາທິດໜຶ່ງປະມານ 200,000 ປາຍ.
150,000 ເຖິງ 200,000.
ເອີ ເພາະວ່າແລ້ວແຕ່ຍອດເຮົາຂາຍ.
ໂດຍ.
ເອົາເປີເຊັນເນາະ.
ໂດຍ. ແຕ່ວ່າອາຊີບນີ້ກະຊິບໍ່ແນ່ນອນແຫຼະ ເພາະວ່າບາງຄົນກະຊື້ນຳເຮົາ ເຂົາກະຢາກຖືກເລກເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ບາງເທື່ອຊື້ກັບເຮົາສອງເທື່ອສາມເທື່ອບໍ່ຖືກ ເຂົາກະເຊົາຊື້ແລ້ວ.
ເອີ ບໍ່ໝານ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໝານ ເພິ່ນວ່າເລກຍັງອອກແຕ່ໂຕເກົ່າວ່າຊັ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ກະແມ່ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ອອກແຕ່ເລກແບ້ສອງເທື່ອແລ້ວ ໄອ້ພິມ.
ແຕ່ບັດນີ້ກະໃຈເຮົາກະພາວະນາວ່າຄົນໃດທີ່ຊື້ນຳເຮົາກະຢາກໃຫ້ເຂົາເຈົ້າຖືກ.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ແຕ່ເຂົາພັດບໍ່ຖືກ ເປັນພໍຊື້ແລ້ວສອງສາມເທື່ອກະ
ຖອຍໄດ້ເນາະ.
ໄປມື້ໜ້າກະ ໂອ້ ບໍ່ຊື້ດອກວ່າບໍ່ຖືກ.
ເອີ ຄັນວ່າມັນຢູ່ທີ່ດວງເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ. ກະຊິໂທດຄົນຂາຍກະບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ. ເພິ່ນໄປຢືນບ່ອນຮົ່ມ.
ເຮົາວ່າຊິເມືອເລີຍ ໃຫ້ເຈົ້າອັນນັ້ນຊະວ່າ ໄປຂາຍເລກຊະວ່າເອື້ອຍ.
ໂດຍ.
ເຫຼື້ອມຕາຈັກຈັບກ້ອງມາທາງໃດໄດ້ນີ້ <laughs> ແດດກໍລໍ ເອົ້າ ຄືຍັງແຕ່ຊອງໝາກໝາກກ້ວຍກໍໄດ້.
ມື້ນັ້ນຟ້າວໄປຕະຫຼາດແຮງ ແລ້ວບັດນີ້ບໍ່ໄດ້ປິດຮົ້ວບັດນີ້. ງົວເຂົາເຈົ້າລະເຂົ້າມາກິນ ແລ້ວເຂົາຈອງ <laughs> ຈອງໝົດເລີຍ ຈອງໝົດຫວີໝົດເຄືອໄປເລີຍ.
ອັນນ້ອງມາເຫັນຕຸ້ຍໆກິນໄດ໋.
ແມ່ນ ງົວ
ບໍ່ໄດ້ກິນເລີຍບໍ່ນີ້?
ບໍ່ໄດ້ກິນເລີຍ.
ໂອ້ຍ ເອົາໄປຊະ ໄປບົ່ມໄວ້ຊະ ອັນຊອງໝາກອັນນີ້. <laughs> ເອົາ ແຕ່ເສຍດາຍເນາະ ໄອ້ພິມເນາະ.
ພໍດີເຫຼືອເປັນຄູ່ກັນເນາະ.
ເຫຼືອຄູ່ຢູ່ ຈັກວ່າຍັງຊິມີຄູ່ຢູ່ບໍ່ຈັກ ໄອ້ພິມ. ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນ ຄູ່ກັບແມ່ <laughs> ຄັນເຫຼືອສາມ ຍັງວ່າຊິມີເພີ່ມເນາະ ໄອ້ພິມ.
ໂອ້ຍ ເຫຼືອຄູ່ ຈາກກ້ວຍຫຼາຍຫວີນັ້ນ.
ເຫຼືອສອງໜ່ວຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ຕາຍກະບາບເນາະ. ຄືຈັກຫວີກໍເບິ່ງ
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າຫວີເນາະ. ເພາະວ່າຕອນມື້ນັ້ນນັ້ນ ທີ່ວ່າບໍ່ໄດ້ປິດຮົ້ວນັ້ນ ຕິດລົດຈັກເນາະ ຕິດແລ້ວມັນຕິດບໍ່ໄດ້ ຕິດບໍ່ໄດ້ ແລ້ວບັດນີ້ອັນນ້ຳມັນມັນລະຊຶມອອກນະ. ໄອ້ທໍ່ນ້ຳມັນມັນລະຊຶມອອກຢູ່.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແລ້ວບັດນີ້ຕິດ ພໍຕິດໄດ້ແລ້ວຢ້ານມັນດັບອີກນະ ແລ້ວຕິດໄດ້ແລ້ວກໍໄປເລີຍ.
ໂອ້
ເລັ່ງໄປເລີຍ.
ຄັນເຮົາຊິບໍ່ເບິ້ນບໍ່ບິດບັດ ຢ້ານເພິ່ນດັບ.
ແມ່ນ. ກໍເລີຍໄປເລີຍ. ພໍໄປ
ນ້ຳມັນລົງແຮງບໍ່ຈັກເອີຍ?
ໄອ້ທໍ່ສາຍນ້ຳມັນນະມັນຊຶມເນາະ ແລ້ວມັນຢົດຢົດອອກນະ.
ໂອ້ ນ້ຳມັນໄຫຼບໍ່ທັນ. ບໍ່ ຊິເອີ້ນວ່າແນວໃດ?
ມັນຊຶມ ມັນຮົ່ວ.
ສາຍນ້ຳມັນຮົ່ວ.
ສາຍນ້ຳມັນຮົ່ວ. ໂດຍ.
ບັດນີ້ຄັນວ່າເບິ້ນລະເບິ້ນໄປເລີຍ.
ແມ່ນ.
ລືມອັດຮອດຮົ້ວ.
ໂດຍ. ເພາະວ່າຢ້ານມັນຕິດບໍ່ໄດ້ອີກເດ້.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຢັນມັນກໍ
ດີແລ້ວຍັງບໍ່ເຂົ້າໄປຮອດພຸ້ນເນາະ. ພວກກ້ວຍກໍບໍ່ແມ່ນກິນບໍ່ຫະ?
ແມ່ນ ກິນໝົດ. ກິນໝົດ ນີ້ກໍກິນໝົດ.
ໃຊ່ <laughs> ແຕ່ເສຍດາຍເນາະເອີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ນັ້ນແຫຼະ ພະຍາຍາມແບບຫາດຶງ ດຶງໃຫ້ມັນຕຶງໆ. ໂອ້ ຕາໜ່າງຂາດເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ຄັນແມ່ນວ່າເຮັດໂຮງເຮັດກໍຊິເຮັດປະມານແຖວນີ້ບໍ ຫຼືທາງໃດ? ແລ້ວແຕ່ເອື້ອຍເພິ່ນສະດວກ. ເຮັດແຖວນີ້ກໍດີເນາະ ເພາະວ່າຍາມມື້ແລງນີ້ມັນຈະຮົ່ມເລີຍພິມ.
ໂດຍ.
ຖ້າເຮັດທາງພຸ້ນນີ້ຄືຊິແດດເບິດມື້ເລີຍນ້ອງວ່າເດ້ເນາະ. ອັນນີ້ກໍໃກ້ຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນເຮົາເດ້.
ໂດຍ.
ດຶງສາຍມາໂຫດເນາະ.
ໂດຍ. ກໍຊິສະດວກສະບາຍ.
ແມ່ນ ນີ້ເຮົາມາປະມານຈັກໂມງດຽວນີ້ ມັນກໍຍັງເຢັນຢູ່ເດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ບັດເຮືອນເພິ່ນວ່າແດດໄດ໋ພີ່ນ້ອງ <laughs> ແດດຈົນຮອດປະຕູເລີຍນະເນາະ.
ພໍຕອນບ່າຍແຫຼະຊິຍາກທາງນີ້ ພໍຕອນເຊົ້າພັດໄປຍາກທາງນັ້ນ ແດດສ່ອງ.
ທາງໃດກໍເຕັມ ເຕັມເລີຍນະ.
ໂດຍ.
ໂດນເບິດເນາະ.
ໂດຍ.
ສອງເດ້ງເລີຍຊະ <laughs> ບໍ່ແມ່ນປອກເດ້ງນະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ໂດຍ ອ່ະ ຖ້າພໍເວົ້າຫຼາຍ ເອີ ພິມເລີຍເນາະ ໄປວຽກໄປງານຊະເດີ ຊະເດີ. ນ້ອງກໍຊິໄດ້ເມືອບາດນີ້ ພຸ້ນແຫຼະ ມື້ໜ້າພໍ້ກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ສຳບາຍດີເດີເດີ.
ໂດຍ ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈນຳຜູ້ໃຫຍ່ທີ່ໃຫ້ຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອມາເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ກໍຂໍໃຫ້ຄວາມຝັນຂອງເອື້ອຍພິມເປັນຈິງ ຄືຊິເປັນຈິງແລ້ວລະບາດນີ້. <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍໄດ້ໂອ້ລົມນຳເອື້ອຍພິມນີ້ແຫຼະ ຜັກຫຍ້າເພິ່ນກຳລັງເລີ່ມເຮັດ ເລີ່ມປູກ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງເອື້ອຍພິມເພິ່ນແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ກົດໄລກົດແຊໃຫ້ສາວບຸນຕາ ເປັນກຳລັງແຮງໃຈໃຫ້ທຳຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະ. ກະເຫັນເພິ່ນມີຂ່າວດີ ເຮົາກະດີໃຈນຳເພິ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວບຸນຕາກໍຊິໄດ້ຈົບກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່. ຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບສາວບຸນຕາ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບບໍ່ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ມີ ລ່ຳລວຍເງິນທອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ສາວບຸນຕາກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.